สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยมีรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เป็น Ford Ranger ค่ะ สองจุดสอง Wildtrak นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ คือนี่เลยค่ะ สภาพเดิม ห้องเครื่องเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันหรือคราบเขม่าที่เยิ้มเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ บาร์โค้ดนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ การันตีความสดใหม่ของคันนี้เลยนะคะ โครงสร้างนะคะ อ้อยการันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลยค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ไม่มีเลย ไม่มีขยับเลยนะคะเดิมๆเลยคันนี้นะคะ เป็นรถที่ยังไม่ได้ผ่านการเก็บสีเลยนะคะ คือซื้อมาสภาพนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าเข้ามาดูนะคะ อยากให้เราเก็บตรงไหนเพิ่มเติมสามารถแจ้งได้เลย แต่ว่าถ้าถามส่วนตัวอ้อยนะคะ โดยรวมถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาดีมากๆค่ะ เพราะว่าจะมีแค่รอยหินกระเทาะเวลาที่เราขับรถนะคะ หินกระเด็นเนี่ยเป็นเรื่องปกติของการใช้งานของรถอยู่แล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันรอบๆคันนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มีตัดเส้นนะคะ ไฟสีส้มด้วยเวลาที่เปิดไฟเลี้ยวก็จะทำให้รถดูสวยและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ มากับคิ้วนะคะ ติดรอบโคมไฟมาเลยค่ะ ก็ทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ แล้วก็กระจังหน้านะคะที่เป็นโลโก้ของ Ford เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็นี่เลยค่ะ มีซุ้มล้อนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีขาว สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นรถยกสูงนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขอบ ยี่สิบ ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในกระจกมองข้างเลยค่ะ มาถึงด้านข้างรถนะคะ มีบันไดข้างมาเลยค่ะ พร้อมกับสติกเกอร์นี่ค่ะ สติกเกอร์ Wildtrak เลยนะคะ ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับแม็ก liner แล้วก็นี่เลยค่ะ roll bar ค่ะ ที่ทำให้รถดูสปอร์ตขับกระบะก็ดูซิ่งได้นะคะ โอเค ด้านท้ายรถนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายนะ ที่มีเขาเรียกว่าอะไรโคมเหรอคะ มีโคมมาสีดำนะคะ มาทำให้รถมันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์ Wildtrak นะคะ Ranger โลโก้ Ford เนาะแล้วก็กันชนเสริมท้ายค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังอีก สอง จุดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแม็ก liner กันนะคะว่ามันจะใหม่ขนาดไหน โอเค สภาพโดยรวมของแม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีการขนของที่มีแบบที่หนักมากแน่ๆค่ะ เพราะว่าอันนี้สภาพโดยรวมเนี่ยแม็กไลเนอร์ยังคือยังยังแบบไม่มีรอยถลอกหรือขีดขูดมากค่ะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ รับประกันค่ะว่าฝาท้ายเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่เลยเม็ดอาร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ภายในตัวรถนะคะ ความที่เป็น Wildtrak นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่เราสังเกตง่ายๆเลยนะคะ เบาะนะคะก็คือจะเขียนเลยว่า Wildtrak นะคะ แล้วก็คาดสีส้มลงมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือ Wildtrak แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ้อยบอกสภาพโดยรวมภายในก่อนถือว่าใหม่มาก คือใหม่มากจริงๆนะ ดูสิ มันไม่มีรอยถลอกเลยแม้แต่นิดเดียวอะ่ะ ไม่มีรอยขนแมวเลยด้วยซ้ำค่ะ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลมาดีแบบ มากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งหัวเกียร์เนี่ยที่เรามีการใช้งานทุกวันเนอะจับโดนทุกวันเนี่ยยังไม่มีรอยถลอกแม้แต่นิดเดียวเลยอะค่ะ ถือว่าใหม่มากๆค่ะ โอเค คันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็คือจะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะสองฝั่งเลยค่ะ ซ้ายขวานะคะ พวงมาลัยอยู่ด้านหน้าอ้อยอันนี้เลยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสายบลูทูธนะคะ จากพวงมาลัยได้เลยจ้า แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการ control ของวิทยุทั้งหมดเลยนะคะ ระบบแอร์ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือจะอยู่ด้านซ้ายมือของอ้อยตรงนี้เลยนะคะ มีที่วางแก้วทั้งหมดสองตำแหน่งค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด กิโลค่ะ รถเนี่ยประมาณ สิบ ปีนะคะ ก็คือเฉลี่ยปีละประมาณหมื่นกิโลนิดๆเองค่ะ ถือว่าวิ่งไม่เยอะมากค่ะนะคะ โอเค ด้านบนของไอ้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ที่ใส่แว่นนะคะ แล้วก็ตัวตัวไฟนะคะ ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าเนาะ เวลาเราขึ้นรถมานะคะ ต้องการให้แบบเปิดไฟหรือสวิตช์ควบคุมไฟจากตรงนี้ค่ะ ก็คือสามารถเปิดได้เลยนะคะ ขวามือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ หนึ่งฝั่งคือฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างอย่างที่อ้อยบอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ว่าเป็นกระจกปรับแบบออโต้นะคะ สามารถปรับและพับไฟฟ้าได้เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีกุญแจมาให้นะคะ ทั้งหมดสองดอกเลยค่ะ กุญแจหลักและกุญแจสำรองอยู่ครบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะว่ามันจะนั่งสบายขนาดไหน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ด้านหลังกันนะคะ คือด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างมากๆค่ะสำหรับรถสี่ประตูนะ อันนี้คืออ้อยยืดขานะคะ ก็คือสามารถยืดขาได้ค่อนข้างสุดและนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวพนักพิงตรงศีรษะค่ะ สามารถเลื่อนปรับให้อยู่ในตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าเออเราพิงแล้วสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วง headroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆเลย คือนั่งเราไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดหรือเล็กเลยอะค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ้อยก็รีวิวไปรอบๆคันแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะลงไปสรุปราคานะคะรับโปรโมชั่นให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถที่เอามารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นเจ้า Ford Ranger Wildtrak ค่ะ สองจุดสอง ค่ะ สีขาวปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคานะคะ อ้อยขายเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาชมรถจริงได้ค่ะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์นะคะ เข้าประตู สี่ หรือประตู ห้า ก็ได้ค่ะ ตรงเข้ามาด้านในสุดตลาดเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ดูอ้อยรีวิวรอบๆคันไปแล้วนะคะ การันตีคันนี้ค่ะ โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจยังไงนะคะ ติดต่อมาได้เลยไม่สะดวกเดินทางมาไม่เป็นไรค่ะ เรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่หรือบริการสไลด์รถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่มาจาก YouTube นะคะอ้อยฟรีประกันให้ค่ะฟรี warranty ให้ยาวๆถึง สอง ปีไปเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ออกรถศูนย์บาทค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนนะคะ และยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ